อ่าสวัสดีครับ อันนี้เป็นเครื่องลูกค้านะครับ Asus เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้า นะครับ เป็น Gen เจ็ด นะครับ เครื่องนี้ตกน้ำมา เลยแกะออกมาเช็คดูอาการนะครับ พอแกะออกมาแล้ว เห็นข้างหน้า อุ๊ยตรงนี้ค่อนข้างจะหนัก นี่นะครับ น้ำน่าจะลงแถวๆช่วงนี้นะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่มีอาการช็อตนะครับ แต่น้ำมันอาจจะไหลลงไป ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ลามมา ที่เห็นข้างหน้าคือมีตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้เป็น รู ลำโพงนะครับ สปีกเกอร์ เครื่องจะอยู่บอร์ดจะอยู่สภาพอย่างนี้นะครับ แต่พอแงนออกมา ปรากฏว่า อืม นี่นะครับ ตอนนี้คอยไปแล้วนะครับ ขึ้นสนิมแล้ว แล้วตรงนี้สายแพร เอ้ย สายแพร กาวนะครับ กาวทองแดงช็อตนะครับ มันเลยลามพามาถึงจุดนี้นะครับ นี่จุดข้างบน จะเห็นว่ามีรอยช็อตอยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> นี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ พวกไฟเลี้ยง ซี พี ยู นะครับ สามขาไปแล้วนะครับ มีไดโอด เอ้ย นี่ตัวต้านทานไปสี่ตัวเลยนะครับ เนี่ย มันน่าจะช็อตลงกาวตรงนี้นะครับ เนี่ย น้ำมันเลยพาให้ช็อตนะครับ ผมคิดว่าไม่รู้มันจะเข้าไปถึง ซี พี ยู หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะไม่รอดครับ เพราะดูคราบแล้ว ซี พี ยู เนี่ยมีรอย ตัวนี้ต้องทำใจเลยนะครับ L ไปหมดเลยนะครับ พวก พวก C ไปหมดเลยนะครับ เนี่ย สองตัวนี้ นี่ด้วย นี่อีก อันนี้ชุด พี ดับเบิลยู เอ็ม ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง ไอตัวที่สองนี่นะครับ อันนี้เป็น มอสเฟต ที่เห็นเห็นก็น่าจะมีพวกนี้แหละครับ ส่วนการ์ดจอนี่ไม่น่าเป็นอะไรนะครับ รุ่นนี้ไม่มี เอช เอ็ม นะครับ ขออย่างเดียวอย่าให้ ซี พี ยู เป็นอะไรเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดไฟดูนะครับ